ปกติบาสก็ชอบมาปีนระเบียงดูด้วย สุดยอดเลยอะ เขารำสวยกันจริงๆ ถ้าเป็นฉันรำนะ ฉันอะรำไม่สวยหรอก เฮ้ย เขาเนี่ย หืม พวกผู้หญิงนี่ก็รำสวยกันจริงๆ มืออ่อนตัวอ่อน แต่ฉันตัวแข็ง มือแข็ง ไม่อ่อนเหมือนเขากันเลยล่ะ มีอยู่วันหนึ่ง บาสป่วยหนักแต่ฝืนมาโรงเรียน เพราะเดี๋ยวไม่ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อน แล้วบาสไอเยอะ และหายใจไม่ค่อยสะดวก และบาสก็ได้เป็นลมล้มลงไปกับพื้น พอบาสตื่นมาก็พบว่าอยู่ที่ห้องพยาบาล และตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือเปล่า บาสได้ยินเสียงผู้หญิง หญิง พอบาสตื่นขึ้นมา ก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนาฏศิลป์ ก็ดีขึ้นอยู่อะครับ แต่ตอนนี้ยังหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อ๋อ ค่ะค่ะ หายไวๆนะคะ อ๋อ ขอบคุณมากครับ บาสไม่คุ้นหน้ากับนางรำใส่ชุดนาฏศิลป์คนนี้เลย เพราะปกติบาสไปแอบไปแอบมองที่ห้องนาฏศิลป์ บาสจำหน้าทุกคนได้หมดแล้ว เพราะไปเพราะเพราะไปแอบดูบ่อย แต่บาสจำสังเกตว่าบาสไม่เคยเห็นเห็นผู้หญิงคนนี้ซ้อมรำอยู่ในห้องนาฏศิลป์เลย แต่บาสก็คิดคิดว่าบาสคงมองไม่ดี ดีอาจอาจจะเห็นหน้าเป็นคนอื่น บาบาสก็เลยบาสก็เลยคิดคิดว่าผู้หญิงผู้หญิงคนนี้น่าจะมาซ้อมรำอยู่ทุกวัน แต่บาสไม่คุ้นหน้าเลย บาสก็เลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะป่วยไปพักหนึ่งแล้วอาจจะมามาโรงเรียนก็ได้ แต่บาสก็ได้คิดสิ่งแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือ ดึกขนาดนี้แล้วตอนนี้สามทุ่มแล้ว ดึกขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมยังมีนักเรียนหญิงมาอยู่ ทั้งๆที่ในโรงเรียนคุณครูยามก็ออกไปหมดแล้ว แต่บาสกับเด็กผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ บาสสงสัยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือใคร บาสเลยถามไปว่า เออ คุณชื่ออะไรเหรอครับ ผมชื่อบาสนะครับ เรียนอยู่ชั้นมมห้าทับหกครับ ชื่อบาสเหรอคะ ฉันชื่อลำไยค่ะ อยู่ชั้น อยู่ชั้นมมหกทับทับหนึ่งค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะบาส บาสเห็นหน้าของลำไย บาสตกตะลึงในความสวยของลำไยมาก เพราะถึงแม้บาสจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเขา แต่บาสก็รู้แค่ว่าเขาหน้าตาสวย หน้าตาฮอตมาก และหลังจากนั้นบาสก็ไม่ได้เห็นหน้าตาของลำไยอีกเลย บาสสงสัยมากว่าลำไยคือใคร แล้วบาสถามคนอื่นไปไปเรื่องเกี่ยวกับลำไย ก็ไม่มีคนรู้รู้เรื่องเลย จนบาสนึกออกได้ว่า ใช่สิ เราต้องถามครูนาฏศิลป์ บาสเข้ามาในห้องพักครู และเห็นครูนาฏศิลป์นั่งอยู่พอดี เออ ครูกวางครับ ครูกวาง ว่ายังไงเหรอ บาส บาสมีอะไรหรือเปล่า เออ พอดีว่าทำไมลำลำไยไม่มาเรียนนาฏศิลป์เลยอะครับ ผมไม่เห็นลำไยมาซ้อมรำตอนเย็นเลยอะครับ เออ ลำไยไหนอะไหนอะไม่ไม่มีนะลำไยอะมีสิครับ ครับ ตอนตอนหลายวันที่ผ่านมาลำไยยังมาคุยกับผมอยู่เลยนะ ครูบอกผมมาเถอะนะครับ นะครับ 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 ก็ได้ คือครูจะบอกอะไรให้ ลำไยอะตายไปนานแล้วนะ ฮะ จริงเหรอครับ ใช่ ไม่งั้นครูจะมาบอกทำไม เดี๋ยวครูจะเล่าประวัติเกี่ยวกับลำไยให้ฟัง เมื่อหลายปีที่แล้วอ่ะ ลำไยอ่ะ เป็นคนที่รำสวยมาก ไปประกวดที่ไหนก็ชนะตลอด และเมื่อตอนประกวดเสร็จ ตอนที่เธอกำลังจะกลับบ้านเธอก็โดนรถพุ่งชนอย่างจัง และลำไยก็ได้ตายคาที่ น่าสงสารลำไยนะครับ เดี๋ยวถ้าวันหยุดผมจะไปทำบุญให้ลำไยนะครับ จ้าจ้า ตอนนี้ครูขอทำงานก่อนนะ ครับ ขอโทษที่มารบกวนนะครับ จ้าครูไม่โกรธหรอก สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย